สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 20 มกราคม 2562 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 SD ช่อง 28 เวลาเที่ยงตรงก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยมวยไทย7สีกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 SD ช่อง 28 สนามบูอารีนาถนนแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการนะครับคู่ที่1นี่มวยศึกมวยดีวิถีไทยนี่อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะครับมาเริ่มติดตามกันเลยนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับยอดเพชรโรงเรียนกีฬาพญาแลส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรดำสอ วีระนะครับพิกัด110 ปอนด์นะครับโดยที่เมื่อเช้านี้นะครับฝ่ายแดง ยอดเพชรมา 108.5 ขาดไป 1.5 นะครับน้ำหนักมานี่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรดำมา110.8 ลด 0.8 นะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูได้ลอยกว่านิดๆได้สูงกว่าได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับวันนี้มองดูว่าฝ่ายแดงนะครับมาน้ำหนักไม่ค่อยดีมาน้ำหนักขาดนะครับเรทก็ยังเปิดแบบคู่คี่นะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับคู่นี้ผมก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าแถมน้ำหนักมาดีกว่าด้วยน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกนะครับเรทเปิดใครต่อรองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรดำสอศิวะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นมวยแทนนิดหน่อยนะครับฝ่ายแดงก็คือโตโต้ชอเกตวินานะครับเดิมทีจะเป็นเพชรอุบลสอเทียนชัยนะครับแต่ว่าทางเพชรอุบลไม่พร้อมทีมงานจึงดึงเอาโตโต้มาเข้าเวรแทนนะครับอยู่ฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรสักแก้วนันทิพัฒน์ขนส่งนะครับพิกัด126 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา126 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้นี่เป็นทางด้าน ฝ่ายแดงนะครับโตโต้ดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับเลทนะครับเปิดมาทีแรกใครต่อรองล่าสุดนี้ขยับต่อไหลต่อโตโต้ชอเกตวีนาไหลไปเสมอนะครับแค่เสมอก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับเนื่องจากว่าโตโต้กระดูกมวยอาจจะดูดีกว่าแต่ว่าความพร้อมเป็นรองนะครับถือว่าเป็นนักมวยมาแทนแต่ว่าอาจจะมีการซ้อมรอรายการอยู่นะครับคู่นี้นี่ถ้าโตโต้เป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการราคาหรือว่าเรทน่าจะไหลไปแรงกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ความพร้อมเป็นรองก็เลยเรทไหล ค่อนข้างจะแบบคู่ขี้สูสีเหลือแค่เสมอโตโต้นะครับยังไงนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสะแก้วนะครับนันทิพัฒน์ขนส่งนะครับเนื่องจากว่า กระดูกมวยอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่าความพร้อมวันนี้นะครับเต็มร้อยกว่าทางด้านของโตโต้นะครับเพราะว่าโตโต้นี่มาเข้าเวรแทนนะครับความพร้อมดูเป็นรองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสะเกตเพชรสะแก้วนันทิพัฒน์ขนส่งนะครับเลทเสมอฝ่ายแดงโตโต้ ออกรองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนี่เพชรดำพอเจริญแพทย์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ปังปอนก่อท่าทรายนะครับปังปอนนี่ก็มาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีเพชรดำนี่จะต่อยกับยอดเพชรเอกมวยไทยไฟต้ายิมนะครับทางด้านยอดเพชรเอกนี่ไม่พร้อมถอนไปทีมงานจึงดึงเอาปังปอนมาเข้าเวรแทนนะครับ วันนี้ก็ต่อยกันที่พิกัด 125 ปอนด์นะครับโดยที่เพชรดำมาเช้ามา 125.9 ลดไป 0.9 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินปังปอนนี่มา 124.2 ขาดไป 0.8 นะครับวันนี้ฝ่ายต้องบอกว่าฝ่ายแดงเพชรดำนี่ได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับเนื่องจากว่าและที่สำคัญนี่เป็นนักมวยตัวยืนในรายการด้วยได้เปรียบแทบจะครบวงจรด้วยนะครับสำหรับฝ่ายแดงเพชรดำนี่ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้เปรียบเรื่องความพร้อมนะครับน้ำหนักมาดีกว่าด้วยนะครับวันนี้เป็นคู่เอกเรทจึงไหลค่อนข้างจะแรงนะครับไหลไปต่อหน้าเดียวเลยอยู่ที่เพชรดำพอเจริญแพทย์ 7-4 นะครับเปิดมาทีแรกนี่ 5-4 ล่าสุดนี่ไหลต่อ 7-4 แล้วนะครับยังไงก็ชอบไปที่เพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างเห็นความพร้อมก็เต็มร้อยมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการที่สำคัญน้ำหนักมาดีด้วยเรทเปิด 7-4 ชอบไปที่เพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับ ส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงนี่เพชรเมืองชัยมราชภัฏชัยภูมินะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นนักมวยมาแทนนะครับเพชรวังหลวงกอกิ่งเพชรนะครับเดิมทีจะเป็นนินจากอกิ่งเพชรทีมงานไม่พร้อมนะครับทีมงานจึงเอาเพชรวังหลวงกอกิ่งเพชรมาเข้าเวรแทนนะครับ พิกัด112 ปอนด์ต่อ114 ปอนด์นะครับคู่นี้ต่อกัน2ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับ โดยที่เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงเพชรเมืองชัยนะครับเพชรเมืองชัยต่อย112นี่มา 111.9 ขาดไป 0.1 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรวังหลวงนี่ต่อย114มา 113.4 ขาดไป 0.6 นะครับน้ำหนักมาขาดนิดหน่อยด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้กระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับแล้วก็ความพร้อมดูดีกว่าด้วยจึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรวังหลวงซึ่งกระดูกไปรองแล้วก็มาเข้าเวรแทนด้วยต่อกัน2ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินเพชรวังหลวงก็ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับได้นิดๆนะครับแต่ถือว่าไม่เยอะนะครับวันนี้ฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงแต่ว่าเป็นรองเรื่องกระดูกมวยแล้วก็เป็นรองเรื่องความพร้อมนะครับเพราะว่าความพร้อมของฝ่ายแดงเพชรเมืองชัยดูดีกว่าอย่างแน่นอนเพราะเป็นนักมวยตัวยืนในรายการนะครับเลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรเมืองชัยนะครับกระดูกดีกว่าความพร้อมดูดีกว่าด้วยเลทจึงเชื่อไปที่ฝ่ายแดง 5-4 เพชรเมืองชัยนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองชัยมราชภัฏชัยภูมินะครับกระดูกมวยดีกว่าแล้วก็ความพร้อมเต็มร้อยมากกว่าเนื่องจากเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเลทเปิด 5-4 สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่คู่ที่3คู่เอกนะครับฝ่ายแดงเพชรดำพอเจริญแพทย์เลทเปิด 7-4 นะครับมวยชอบก็คือเพชรดำพอเจริญแพทย์คู่ที่3คู่เอกฝ่ายแดงนะครับ ขยับมาต่อกันที่ช่อง7สีนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลา 14:30 น.นะครับฝ่ายแดงนี่เกลือคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงเสือพอเจริญแพทย์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ปาฏิหาริย์หมูปิ้งอร่อยจุงเบยพิกัด107ปอนด์เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงเสือนี่มา 107.4 ลด.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินปาฏิหาริย์นี่มา107ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปาฏิหาริย์ ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับแต่ดูแล้วกระดูกเป็นรองนะครับที่สำคัญนะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินปาฏิหาริย์เคยอาศัยความใหญ่เบียดเอาชนะมาแล้วนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วที่พิกัด110ปอนด์นะครับวันนั้นน่าจะไป ความพร้อมไม่ค่อยดีนะครับเป็นนักมวยไปเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับ น้ำหนักจึงปล่อยๆไปเป็น110ปอนด์น้ำหนักสบายๆนะครับก็เป็นทางด้านปาฏิหาริย์นะครับที่อาศัยความใหญ่เบียดเอาชนะคะแนนไปได้ท้ายๆแบบสนุกบุดหวิดนะครับวันนี้แก้มือกันมาที่ช่อง7สีนะครับพิกัด107ปอนด์เสือนี่อยู่กับ ค่ายพอเจริญแพทย์นะครับของผู้ใหญ่พี่ลมเจริญแพทย์นะครับเป็นมวยเตะอาวุธหนักหน่วงนะครับหมัดหนักต่อยเตะหนักต่อยแรงนะครับโดยเฉพาะหมัดขวานะครับเตะขวาต่อยขวาหมัดนี่ถือว่า รุนแรงมากนะครับต่อยโดนจุดโฟกัสนี่มีโอกาสล่วงหล่นนับน็อกได้ตลอดเวลานะครับต้นๆอันตรายมากส่วนฝ่ายน้ำเงินปาฏิหาริย์นี่ฟิตซ้อมอยู่ที่หมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับของเสี่ยเปียสาริศแสงจันทร์นะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับแต่ว่าครั้งที่แล้วนี่ประกบตีนี่โดนทางด้านเสือใช้ลูกขวางหน้ามาแก้นะครับก็เลยเปลี่ยนวิธีเป็นเข่าโยนเสียบ โยนแทงแทนนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับได้เปรียบเรื่องรูปร่างด้วยเคยชนะมาแต่ว่าวันนั้นนี่ความพร้อมของทั้งคู่ไม่เต็มร้อยนะครับมาพบกันใหม่ที่พิกัด107ปอนด์วันนี้ความพร้อมเต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับเรทนะครับเรทเชื่อไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือพอเจริญแพทย์กระดูกมวยค่อนข้างจะดีกว่านะครับก็เลยเชื่อแถมมีอาวุธหนักๆคอยดักเล่นงานอยู่ด้วยนะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่เสือนะครับวันนี้ผมมองว่าเสือ ความพร้อมเต็มร้อยด้วยกันทั้งคู่วันนั้นความพร้อมดูแล้วไม่ค่อยเต็มร้อยวันนี้เต็มร้อยนี่น่าจะอาศัยกระดูกมวยแล้วก็ลูกหนักคอยดักเล่นงานทางด้านของ ปาฏิหาริย์ทำให้เกิดอาการพะวงนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านของปาฏิหาริย์หมูปิ้งอร่อยจุงเบยแก้แค้นได้สำเร็จนะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่เสือต้นๆนี่ถือว่าจัดมากแต่ว่าปลายๆนี่ก็ต้องดูการยืนระยะนะครับแต่ยังเชื่อไปที่เสือนะครับกระดูกดีกว่าน่าจะอาศัยกระดูกแล้วก็ลูกหนักคอยดักเล่นงานแล้วก็เฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับเรท 5-4 อยู่ที่เสือพอเจริญแพทย์ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือพอเจริญแพทย์ ส่วนคู่ที่2นะครับโจโฉสจุลเสนฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดปอพงสว่างพิกัด124ปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่มา124ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เรียกว่าปาดหัวตัวเท่านะครับเรทนะครับเปิดมาทีแรกตอนเช้านี้ใครต่อรองนะครับล่าสุดนี้ขยับมาอยู่ทางฝั่งฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดเสมอนะครับก็ถือว่าอย่างคู่ขี้สูสีอยู่นะครับโจโฉนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเสือเพชรนะครับโคราชนครราชสีมามีจักรณรงค์เกียรติสิงห์น้อย เป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีวันชกนี่มีจ่าเสกดอนเมืองมาคุมหน้าเสือนะครับเป็นมวยอาวุธหนักเตะหนักต่อยแรงนะครับวงนอกนี่รุ่นนับรุ่นนอกได้วงในก็มีไล่แขนแล้วก็ประกบตีปั้มตีนะครับแต่ว่าฟอร์มยังมีสะดุดอยู่ส่วนฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอพงสว่างโดยมีจาตุปอพงสว่างเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยคล้ายๆกันนะครับเตะหนักต่อยแรงอาวุธหนักหน่วงรุนแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับวงในก็มีไล่แขนประกบตีแล้วก็ปั้มตีนะครับ ฟอร์มนี่ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้คะแนนเลยาอันสุขุมวิทแล้วก็หายหน้าหายตาจากเวทีเมืองกรุงไป 5-6 เดือนนะครับกลับมาภาคนี้นี่เอาชนะคะแนนทางด้านยอด IQ สธนาเพชร2ครั้งซ้อนเลยนะครับหายใจไว้ค่อนข้างดีโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้วต้องบอกว่าทางด้านเฉียบขาดอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับ เรื่องฟอร์มนะครับฉะนั้นเรื่องความมั่นใจก็เลยทำให้นักมวยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าฟอร์มเริ่มดูดีมาการออกอาวุธทำให้มีความมั่นใจนะครับฉะนั้นวันนี้ความมั่นใจของเฉียบขาดฝ่ายน้ำเงินนะครับมองดูแล้วมีเยอะกว่านะครับเรทเปิดเสมอล่าสุดนี้เสมอเฉียบขาดฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเฉียบขาดปอพงสว่างช่วงนี้ร่างกายเริ่มดีนะครับความมั่นใจเริ่มกลับมาน่าจะอาศัยความมั่นใจที่ดูดีกว่าฟอร์มสดกว่าเบียดเอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกคู่คี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดปอพงสว่างเรทเสมอเฉียบขาดครับ ส่วนคู่ที่3รองคู่เอกฝ่ายแดงนี่3สิงห์ปอพินพัฒน์ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็คือ สามเหลี่ยมนะครับสามชายวิเศษสุขนะครับ3ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับพิกัด128ปอนด์นะครับ โดยที่เมื่อเช้านี้3สิงห์มา128ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดทางฝ่ายน้ำเงินสามเหลี่ยมนี่มา 128.7 ลด .7 นะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้าน3สิงห์นะครับอาจจะดูได้เหลื่อมนะครับเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับสามสิงห์นี่ซ้อมอยู่ค่ายปอพินพัฒน์นะครับโดยมีเสียปุ๊ขู่ขันนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเสียสมานบุญยอให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับอดีตนี่ดีกรีรองแชมป์ปูนเสือตัวที่17เลยนะครับ เรื่องฝีไม้ลายมือแฟนๆก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับเคย จะโด่งดังไปพักหนึ่งนะครับทางโปรโมเตอร์จึงประกบให้ขึ้นชั้นนะครับแล้วก็สะดุดแพ้คะแนนขึ้นชั้นไม่สำเร็จนะครับก็เลยต้องกลับมาทำฟอร์มกันใหม่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสามเหลี่ยมนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย The Best อุดรนะครับจังหวัดสกลนะครับโดยมีเสี่ยบอลสกลดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับวงนอกนี่ถือว่าจัดมากนะครับดักวางแข้งวงในมีไล่แขนขวางหน้านะครับ สามเหลี่ยมนี้ก็ถือว่าหลายภาคแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็คือบุญหลายสิทธินายกจงนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หันไปต่อยมวย3ยกแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับกลับมาต่อย5ยกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ากลับมาภาคนี้ต้องถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าฟอร์ม ภาคนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีทีเดียวเลยนะครับส่วนทางกับทาง3สิงห์นะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับวันนี้ก็ต้องวัดกันที่นะครับว่าระหว่างวงในกับวงนอกนะครับ3สิงห์นี่วงในเหนียวแน่นนึบนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินสามเหลี่ยมนี่ถือว่าวงนอกนี่ ถือว่าจัดมากนะครับต้นๆนี่อันตรายนะครับน่าจะออกนำไปก่อนนะครับชิงทำท้ายๆก็ต้องวัดกันที่การยืนระยะนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดง3สิงห์ปอพินพัฒน์นะครับล่าสุดนี้ 11-8 นะครับเนื่องจากว่ามองดูว่าคุ้นเคยกับเวทีช่อง7สีอยู่ชกอยู่เป็นประจำนะครับที่สำคัญ อดีตรองแชมป์ มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 17 คนล่าสุดด้วยนะครับแล้วก็มวยเข่าในเหนียวแน่นด้วยนะครับน่าจะวันนี้ถึงแม้ว่าฟอร์มดู3ฟอร์มหลังจะแพ้รวดนะครับแต่วันนี้มองว่าน่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่3สิงห์ปอพินพัฒน์นะครับต้นๆถือว่าอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าทางด้านสามเหลี่ยมนี่รวดเร็วมากวงนอกนะครับต้นๆ3สิงห์ดูเป็นรองนะครับแต่ว่าท้ายๆน่าจะอาศัยวงในที่เหนียวแน่นกว่านะครับเดินหน้าประกบตีปั้มตีใช้วงในที่ตัวเองถนัดนะครับเข่าในเหนียวท้ายๆน่าจะเบียดพลิกแซงเอาชนะคะแนนแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับเรท 11-8 อยู่ที่3สิงห์ก็ชอบไปที่3สิงห์ปอพินพัฒน์ฝ่ายแดงนะครับ ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนี่ซื่อสัตย์แปะมินบุรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สายฝนรัตนพานุนะครับพิกัด121 ปอนด์เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงซื่อสัตย์มัน121 ปอนด์จุด2ลดจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินสายฝนนี่มัน121 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านสายฝนนี่ฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้ลอยกว่านิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับถือว่าปัดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับ ฝ่ายแดงซื่อสัตย์นี่ฟิตซ้อมอยู่ที่แปะมินบุรีนะครับโดยมีแปะมินบุรีเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีเฉียบเกียรติเพชรนะครับเป็นเทรนเนอร์ใหญ่เป็นมวย สไตล์บู๊ชกสนุกถูกตลาดนะครับเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าชนไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบ ท่านผู้ชมนะครับเป็นมวยเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับสำหรับ ฝ่ายแดงซื่อสัตย์มีหมัดเท้าเข่าศอกครบเลยนะครับที่สำคัญชกที่ช่อง7สีหน้าเสือไม่เป็น2รองใครนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่สายฝนนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับใกล้วันชกนี้ก็จะมาเก็บตัวต่อที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยนะครับโดยมีเสียแขก สมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะแล้วก็มีสอนดำเกียรติสมานชัยนะครับเป็นเทรนเนอร์เป็นมวย เข่าในเหนียวนะครับพื้นเพเดิมนี่เป็นมวยเข่าในเหนียวหลังๆนี่เป็นมวยเอาฝีมือเข้ามาเสริมนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธครบเครื่องเลยช่วงหลังแต่ว่าฟอร์มก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังมีสะดุดอยู่นะครับวันนี้คู่นี้นี่เคยพบกันมาถึง2ครั้งนะครับครั้งแรกนี่เป็นทางด้านซื่อสัตย์ฝ่ายแดงนี่เอาชนะน็อกมาได้ยกที่3ส่วนครั้งที่2นี่ชกที่บ้านของสายฝนนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้าน ซื่อสัตย์เบียดแซงเอาชนะคะแนนมาได้ท้ายๆนะครับย้ำแค้นมาได้2ครั้งแล้ววันนี้เป็นครั้งที่3ก็ต้องดูว่าซื่อสัตย์จะทำแฮตทริกเป็นครั้งที่3หรือว่าสายฝนจะตีไข่แตกได้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าวงนอกนี่ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีวันนี้ วงนอกวงในนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบซื่อสัตย์ได้เปรียบตรงหน้าเสือนะครับเพราะว่าชกอยู่กับทางทีมงานคนจัดเหมือนกับชกในบ้านนะครับหน้าเสือจะดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้เปรียบก็คือเคยเอาเบียดเอาชนะมาแล้วถึง2ครั้งด้วยนะครับความได้เปรียบของซื่อสัตย์ก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วนสายฝนนี่อาวุธอาจจะดูได้เปรียบอาจจะดูคู่ขี้นะครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยอาวุธยาวน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้มาวัดกันคำรบที่3นะครับ ที่ช่อง7สีนะครับซึ่งคู่ขี้สูสีแน่นอนวัดกันที่การยืนระยะท้ายๆว่าใครจะเหลือเยอะกว่ากันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมเทียบไปที่หน้าเสือแล้วก็ฟอร์มนะครับของ ซื่อสัตย์น่าจะดูดีกว่านิดๆนะครับชกที่ช่อง7สีหน้าเสือของซื่อสัตย์นี่ไม่เป็น2รองใครอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่กับทางทีมงานคนจัดวันนี้ผมมองว่าน่าจะใส่หน้าเสือที่ดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยนี่กระแสการเล่นน่าจะไหลลื่นดีกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนย้ำแค้นเป็นครั้งที่3ได้สำเร็จนะครับเรท 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงซื่อสัตย์ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับซื่อสัตย์แปะมินบุรีน่าจะย้ำแค้นเป็นครั้งที่3ได้สำเร็จนะครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับมองไปที่คู่ที่3นะครับ3สิงห์ปอพินพัฒน์เลท 11-8 3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดแต่วันนี้มองว่าน่าจะถึงเวลาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับเลท 11-8 อยู่ที่3สิงห์ปอพินพัฒน์นะครับมวยชอบ1ตัวผมมองไปที่คู่ที่3รองคู่เอกฝ่ายแดง3สิงห์ปอพินพัฒน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ